เอ้า
เสียงดนตรีที่คุ้นเคย กับความรักที่ล่วงเลยจากกันไป เก็บภาพรอยยิ้มซ่อนรอยน้ำตา ไว้ในบทเพลงที่ยังเพราะและสวยงาม ของเรา การที่เราสองต้องจากกัน ยังจดและจำวันนั้นไม่ลืมเลือน ผ่านมานานนานความเจ็บช้ำยังไม่จาง วันวานยังคงหัวในใจหาย วันนี้บังเอิญเจอเพลงปลอบเธอเพลงที่เราใช้แทนความรักนี้ด้วยกัน เธอร้องให้ฉันฟัง ในวันสำคัญเสียงเพลงยังคงย้อนให้คิดถึงอ้อมกอดที่เคยคุ้น
สายตาอบอุ่นที่เคยได้มอง
สายตา บทเพลงที่เธอเคยร้อง ยังคงดังในตัวฉันไม่ไปไหน
ฟัง
ฟังเพลงรักที่เคยไว้
เพลงรักที่เคยว่า
เรา ต่างเคยซึ้งในวันวานเปิดเพลงให้ดังปิดบังเสียงของน้ำตา วันและเวลาไม่อาจย้อนคืน หากวันใดตอนนี้เธอบังเอิญเดินผ่าน มาได้ยินเสียงเพลงดัง โปรดมองที่ฉันส่ง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย
นี้ยังรอเธอกลับ
เอ้ยไม่หิวเพิ่งไปกินปิ้งย่างมาครับ
ร้องให้ฟังอีกครั้ง
ตื่นเต้นกับ box set มาก ส่วนเสื้อ limited นะครับ สามารถใส่มาได้ในวันที่ 9 พฤษภานะ มางานวันเกิดของเรา
อ้อมกอด
สำหรับใครที่ใส่เสื้อมาอาจจะมีของรางวัลให้ด้วย
สายตาอบอุ่น
เสียงใกล้จะตุยแล้ว นอนไม่ค่อยพอ อากาศมันเป็นแบบ ร้อนๆแล้วก็เข้ามาในแอร์แล้วก็ออกไปร้อนๆแล้วก็เข้าไปในแอร์ ร่างกายเราปรับตัวไม่ค่อยทัน เสื้อหอมบางคนได้เสื้อก็หอมอยู่บางคนได้เสื้อไปก็ไม่ได้ขิดแล้ว ไม่ได้อยู่ขอนแก่นนะ ใส่เสื้อไปพรุ่งนี้ก่อนได้ไหม ได้ เจอกันครับ พรุ่งนี้เจอกันที่สมุทรสาคร ตลาดทะเลไทย ถือว่าเป็น meeting สุดท้ายแล้ว ได้ยินเสียงเพลงดัง เสื้อของพี่หอมมาก เสื้อหอมมาก เสื้อเราฉีดน้ำหอมไปทุกตัว น้ำหอม ที่ไปชอบใช้อ่ะ ใช้ดูแลรักษาสุขภาพด้วย ธีมวันเกิด เป็นธีมชุดอวกาศนะครับทุกคน ชุดอวกาศใส่มาได้ทุกชุดเลย แล้วก็ ถ้าสมมุติใครไม่ได้ใส่ชุดธีมอวกาศมาสามารถใส่ เสื้อธีมสีขาว สีดำ แล้วก็สีเขียวมาได้นะครับ29นี้เจอกันที่มาบุญคลอง เหรอ ใช่ปะ อยากใส่แต่ไม่อยากเปิด box set เลย ต้องใส่นะ เสื้อ ในงาน ของรุ่นวันเกิดก็มีนะทุกคน เสียงเปลี่ยนแล้ว ใช่ ทำไมน้องปายพูดสุดท้าย พูดสุดท้ายคืออะไรอ่ะ เจอกัน23จันทบุรีน้อง ไม่เป็นไรส่วนใครไม่ว่างเราอาจจะมี live stream ให้ชมนิดหน่อย แต่ตอนที่ศิลปินเบอร์ใหญ่ขึ้นเราอาจจะไม่ได้ live stream ให้ดูนะครับ
จ้องมองแค่เพียงตัวฉัน อาจเป็นเพียงแค่เพลงบางเพลง
อากาศร้อนมากร้อนแล้วคราวนี้เราก็เข้ามาแอร์แล้วก็ออกไป ตากแดดแล้วก็ร้อนๆหนาวๆอ่ะ เราเป็นคนร่างกายไม่ค่อย อันนี้อยู่แล้ว สวมชุดโควิดได้เปล่า
บอกว่ารักที่อยู่รักฉันอยู่ อย่างนี้ตลอดไปคงอาจเป็นเพราะฉันเองมีเพียงแค่เสียงกระซิบของหัวใจไม่รักเธอ
นี่ไม่มีฉันเคยหวังให้ได้พบคนที่ดี กลางวันเราเพิ่งออกแบบกีตาร์ไป ออกแบบคำว่าฉันนภาเขียนเองกับมือ ดูแลตัวเองเช่นเดียวกันนะทุกคนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูพยากรณ์อากาศเมื่อกี้ฝนก็จะตกละ เอ้ยรีวิวไมค์เราดีกว่า แชร์ ไมค์พร้อมกล่องแหลก กล่องแหลกใส่ไมค์แล้วก็ใส่เอียร์ โคตรเท่อะ ไม่ใช่แล้ว ข้างในก็เหมือนกล่องแหลกธรรมดา กล่องแหลกไปรู้ว่ามันจะเยอะเป็นพิเศษแล้วนะไหนจะกล่องแหลกเอฟเฟกต์ ไหนจะกล่องแหลกเอฟเฟกต์ไหนก็จะมี กล่อง rack เอฟเฟกต์กีตาร์ เอฟเฟกต์ไมค์ กล่องส่งสัญญาณ โอ้โหเยอะเลย อันนี้ไมค์เหรอ ไม่สีเทา เท่มาก คุ้มค่ากับการรอคอย ส่งทำไปเกาหลีเลย นำทีมโดยคุณคังจียุนพี่นกพี่ตะ แหลกใหญ่เบ้อเร่อใหญ่เบ้อเร่อเพราะว่า ข้างในนี้มันจะมีใส่ ear ลงไปด้วยอะ ใส่ ear เราทำมาทั้งหมด3 อัน ทำเอง2 อันแล้วก็ มี ทำที่เกาหลีอีก1 อัน ความหมายของความ เท่มาก แล้วก็จะมีกีตาร์สีเทาสีนี้แหละ อีกตัวหนึ่งกีตาร์ที่มีตัวเดียวในโลกที่เป็นของป๊ายปายโอริโอแล้วก็เป็นชื่อ CNP เท่มาก สีเหมือนบอกยักษ์ใช่ เหมือนทั้งไอ้ยักษ์เล็กแล้วก็ไอ้ยักษ์ใหญ่ ป๊ายปายโอริโอใส่อุปกรณ์ วันที่9มีไลฟ์สด มีไลฟ์สดแค่บางช่วงนะครับแต่ช่วงคอนเสิร์ตอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดเลย ถ้ามาจากที่ร้อนๆห้ามดื่มน้ำเย็นจัดรอให้ร่างกายปรับอุณหภูมิก่อน พรุ่งนี้เจอกันนะครับทุกคน เป็น meeting เฉพาะกิจเหรอ แล้วก็ไปเจอกันที่พัทยา พัทยาเสร็จก็ ว่างหนึ่งวัน ว่างหนึ่งวันแล้วก็ เจอกันที่จันทบุรีเนาะ พี่ครับ UFO บายมีที่จอด มีลานจอดข้างหลังครับ บายชอบสีเทาเพราะเป็นคนเทาๆ yes ใจมันเริ่มท้อ ไม่ชอบสีเขียวเหรอ ชอบสีเขียวเหมือนเดิมครับ แต่สีทองมันจะถูกโฉลกมากกว่า เพราะว่ามันดูเท่แล้วมันดูดุในตัวดี พรุ่งนี้ขอให้เราลดยานะ สู้ๆ fighting ครับ ก้อนคำทีแรกจำปลายไม่ได้นะ ตอนไปถึงบ้าน ลงจากรถไป ไอ้ก้อนก็รีบวิ่งมาเห่าเห่าเห่า ตอนนั้นมันอยู่ในที่มืด ก้อนคำก็จำไม่ได้ มันจะกัดเรา พอไปใกล้ๆมันก็ถึงจำได้จำกลิ่นได้ ทำไมเสียงอุ้ยไม่ใช่จะตุยแล้วล่ะ นานเท่าไร รักษาสุขภาพกันนะครับทุกคน อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าจน อย่าตุย ดูแลตัวเองด้วย พักผ่อนเยอะๆ บอกไปเองด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวกินยาไปเดี๋ยวเราไปนอนละ เพลงชวนหลับที่สุดเลย เดี๋ยวเราเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ